โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กับ PeemGravity นะครับ วันนี้ก็กลับมาคอนเทนต์ เผาเงินอีกแล้วนะครับ ไม่ค่อยได้มาบ่อยๆ แต่ว่าวันนี้เรามาจัดเต็มสักนิดหนึ่งนะครับ ส่งท้ายปีนะครับเพื่อดวงมันจะมานะครับผมวันนี้เราจะมาแก้ตัว นะครับอันนี้เดี๋ยวขอลบที่ก่อนลืม เปิดไข่เซนสามครับผม ไข่เซนสามครับหนึ่งร้อยใบน้องฟังไม่ผิดหนึ่งร้อยใบ นะครับผม นะหนึ่งร้อยใบนะครับอ่ะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราก็จะไปเปิดกันเลยนะครับ ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวอ่านแชท stream ไปด้วยเนาะอะไรเนี่ยการตั้งชื่อเกมแล้วสมัยก่อนจะมี ซี เอส ที วี ซ่าๆเป็นเรื่องปกติครับผมอ่ะ มาครับ วันนี้นะครับผม หวังว่าเราจะไม่งอมนะฮะ และร้อยฟองก็ไม่ใช่ถูกๆเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าราคา เอ็ม มันจะลงแล้วก็ตามนะครับผมไป ลุยครับผมดูนี่จะได้อะไรบ้างวันนี้ กล่องข้อความน่าจะได้เอามาแจกโอ้ หน้ากากมวยปล้ำหนึ่งชิ้นนะครับราคาเท่าไหร่ไม่รู้ ไก่บีไว้ใส่ประดับเล่นนะฮะ ตุ๊กตาหมีแพนดี้โอ้โหสี่ฟองแล้วว่ะ ทุกครั้งที่เปิดก็ใจจะวาย ขอแบบสักชิ้นหนึ่งอะไรเงี้ยโอ้โหหน้ากาก ฮะ มีถังซักด้วยเหรอ ถังซักเทรดได้โอ้เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามีถังซักด้วยอูจะรั่วเลย โอเคได้ถังซักก็ยังพอคุยกันได้ครับถังซักอะ บอลลูนสิบโอเคครับ ไป ของของอยู่ไหน ถังซักอีกหนึ่งถัง นี่สินะที่มาของถังซักนะครับ โอ้โหสิบกว่าฟองดูดิว่าร้อยฟองผมจะได้อะไรบ้างนะครับทุกคน คัมภีร์คาถานารูโตะ กระเป๋าแพนด้า โอ้โห แล้วคือผมบอกนะไม่ใช่ถูกๆนะครับ ขอสักชิ้นนึงเหอะร้อยฟองเนี่ยให้กูสักชิ้นหนึ่งจะได้ไหมไก่เอ กระเป๋าเต็มและอะไรวะทำไมกระเป๋าเต็มอ่ะ โอ้โห หน้ากากเกสันอ่ะ unique มาแล้วครับ unique ไม่หายก็ unique กับวนเวียนอยู่เงี้ยนะครับ คัดฮะ หนังสืออาเชิญนินจา โอ้โห สภาพ โอ้ยถอดโคน ยังดีนะมันยังเทรดได้นะครับของมันยังเทรดได้พอคุยกันได้ไง ถ้าถ้ามันเทรดไม่ได้คือยับหมานะผมบอกเลยนะโอ้โห แต่สามสิบฟองก็ไม่มีอะไรให้ให้ลุ้นเลยว่ะ สักชิ้นหนึ่งชาวโลก โอ้ กูถามจริงเหอะโอ้ยโอ้ยข่าวมิโนทอว่ะเฮ้ย refresh ดวงตัวเองแป๊บ หมังหมังหมังสีโฉหมังสีโฉเปิด ซี แปด ดีกว่าเอ้ย วี แปด ดีกว่าวะ ซี แปด ไม่รู้ก็เปิด วี แปด แทนนะครับ เพราะปกติเวลาผมตีบวก skill อะไรเงี้ยผมมักจะมา วี แปด นะ ไปลุยต่อครับเหลือหกสิบหกฟอง ต้องมาสักชิ้นหนึ่งแล้ววะ สักชิ้นหนึ่งเหอะนะ ให้พี่ไปฟอกไตรอเลยโอ้ยกองแข้งกูเยอะเหลือเกินโอ้ไลจินวะ ไลจินในตำนาน คาถานารุโตะอบุจโบอบุจบะ กูอยากจะรู้เหมือนกันนะไอคนที่เขาเปิดได้เขาเปิดกี่ฟองวะถึงจะออกให้เนี่ย โอ้โห จะครึ่งหนึ่งแล้วว่า หน้ากากมวยปั้ม หัวมิโนทอ อะไรเอา โอ้โห มีอะไรให้กูลุ้นบ้างเนี่ย หน้ากากมวยปั้มโอ้ห้าสิบฟองกันแล้วคนดูไวมาก ไวเหมือนโกหก ไวเหมือนโกหกกับผมพูดเลย จริงๆกระเป๋าหนาม ขายได้เท่าไหร่วะกูถามจริงเลยเนี่ยไอของพวกเนี้ย โอ้โห ไม่มานี่คือแย่เลยนะผมพูดจริงๆนะเว้ย โอ้ออกฟองสุดท้าย สาธุ ร้อยฟองครับ ไอตาอาเชอริจานี่เอามาทำอะไรวะแลกไข่คิโดบิเหรอ โอ้โห โอ้ โอ้ย ล้างโคลนนะครับ แต่บอลลูนสิบที่ออกบ่อยออกบ่อยอยู่นะ เอาละสองได้สามแล้วครับสองได้สามแล้วมันจะหมดแล้ว หนึ่งหนึ่งในห้าหกชิ้นเนี่ย ให้ผมได้เห็นเป็นบุญตาหน่อยได้บอกว่าว่าว่ากูก็เปิดได้อะไรเงี้ย เออ ผมบอกเลยนะ ถ้าเปิดได้ไอ้ กรอบ กรอบแชทนี่คือเจ๊งนะครับ กรอบเจ๊งกรอบขอบเอ้ยกรอบแชทแคทไฮอะไรเงี้ยยับนะครับ ยี่สิบสี่ใบสุดท้ายครับ ถอดโค้ดอีกหนึ่ง ถอดโคนก็ยังเจ๊งอยู่นะ ถ้าเขารู้ว่ากูเปิดนี่มีคนมีคนดึงเลทแน่ๆตรงเนี้ย โอ้โห ของแท้ว่ะ ยากเกิน สิบห้าฟองสุดท้ายครับ แม่ นึกว่ามีอะไรให้ลุ้นหน่อย อยากมีโมเมนต์แบบชื่อขึ้นกับเขาบ้างอ่ะ เจ็บจี๊ดเลยโอ้โหเธอเจ็บจี๊ด โอ้โห เฮ้ย กูถามจริงเถอะมึงจะไม่ออกให้กูจริงๆเหรอวะ โอ้โห คนดู เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวนะร้อยฟองกูได้อะไรมาบ้างวะเนี่ย ไข่ต้มของแท้ว่ะไข่ต้มของแท้เลย อะไรไม่ใช้ขออนุญาตเข้าคลังก่อนเลย กูเอาเข้าคลังก่อนเลยตอนเนี้ย โอ้โหสภาพนะ เดี๋ยวนะผมมีบัตรเกมด้วยเหรอเขาไม่ใช่นี่มันเกมสองนี่หว่า ดูผิดดูผิด ก็ปกติดีครับโอ้โหปกติจริงเหรอวะ นี่คือปกติแล้วเหรอ เดี๋ยวขออนุญาตรับของก่อนจะได้ดูดิว่าร้อยฟองก็ได้อะไรมาบ้างนะ มันยังพอมีของเทรดได้อยู่มันยังไอ้นี่อยู่แต่ว่า ไงดีวะทุกคน ต้องต่อต้องซ้ำใช่ไหมถ้าถ้ามาเวนี้ต้องซ้ำใช่ไหมพี่ถามจริง ต้องซ้ำใช่ไหมเนี่ย มีเกมหนึ่งครับเปิดพันครั้งก็ยังไม่ได้โอ้ว่าได้เพิ่มว่ะได้จี้เพิ่มแน่ทรงเนี้ย เอาไงดีคนดู เดี๋ยวผมขอกดให้ครบก่อนนะครับ อ่ะร้อยฟอง นะครับ นี่คือหนึ่งร้อยฟองนะ นี่คือหนึ่งร้อยฟองนะครับ ไก่ บี ป่ะไก่ เอ ห้าตัวคัมภีร์มดเขียวหก นะครับเอ อบอลลูนสีน้ำเงินห้าอัน นะครับบอลลูนหัวใจสิบสองอันนะครับผม บอลลูนเขียวหก ถังซักสาม นะครับกระเป๋าแพนด้าแปดและไก่บีสามหน้ากากมวยปั้มเจ็ดนะครับบอลลูนสิบเอ็ดแปดชิ้นหัวมิโนทอสาม ถอดเอ้ยล้างโคลนเลยล้างทิ้งหนึ่งเจสันสี่อันนะครับถอดโคนสองไลจินแปดกระเป๋าหนามสี่คัมภีร์หนังสือเชิญดีจาสี่แล้วก็บอลลูนสิบสี่สิบเอ็ดอัน โอ้โห ผมว่าผมว่าน่าจะต้องมีเวอร์ชั่นสองว่ะเดี๋ยว เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงนะครับทุกคน โอเคครับ ไป ทอยเพิ่มมาแล้วนะครับผม ขอปิด stream สุ่มต่อแล้วเหมือนตอนตีบอกปะจัดอีกร้อยหนึ่งดูดิว่ามันจะได้ให้ผมบ้างไหม อะไรวะรั่วเลยนะว่าเวไหนก็ไม่รู้นะมาเปิดอะไรแบบนี้หนักๆเนี่ย ผมบอกนะครั้งเดียวพอละจริงๆครั้งเดียวเลยไม่เอาแล้วหลังจากเนี้ย เข็ด ผมก็อยากจะบอกกับน้องๆนะครับผมว่าซื้อได้ซื้อจริงๆถ้าซื้อได้ซื้อ อย่ามานั่งตามหาอะไรอย่างนี้เลย แหมมีชื่อขึ้นนี่ลุ้นชื่อตัวเองอยู่นะว่าจะมีชื่อตัวเองขึ้นหรือเปล่านะ ผมบอกเลยนะ ไอคอนเทนต์อย่างนี้อย่าให้พี่ทำบ่อยๆนะ ไม่มีตังค์ทำของแน่สภาพเนี่ย ของรีเจนรีจอยอ่ะเออเอารีเจนรีจอยมาให้กูหน่อย อยากได้รีเจนรีจอยกับเขาบ้างอ่ะ เนี่ยรีเจนรีจอยเนี่ยสักชิ้นหนึ่ง นะครับ สักชิ้นหนึ่งก็ยังดีอ่ะให้แบบใจชื้นขึ้นมาหน่อยนะ เอาตรงๆนะ เปิดมาเนี่ยยังไม่ไม่เห็นของแรเลยนะเว้ยแรก็ไม่ขึ้นนะ ปีกเดวิลกับอะไรนะ ปีกเดวิลกับมงดาร์กเอลเนี่ยยังไม่ออกเลยนะอืม และคนที่เขาเปิดได้ดวงก็ทำด้วยอะไรกันวะ เฮ้ยนึกว่าชื่อกูไม่ใช่ ยัง ตอนนี้ทุกคนก็ภาวนาลุ้นให้ชื่อPeemGravityขึ้นสักครั้งหนึ่งเถอะนะ เฮ้ยก็ยังไม่ใช่ชื่อกูอีกอะ ชื่อคนอื่นทั้งนั้นเลยไม่มีชื่อผมเลยอะ เนี่ยสักชิ้นหนึ่งนะ ไปครับ กูว่าได้ปิด stream เร็วก็วันนี้แหละดูทรงละ เฮ้ย ถามจริง เอาละครับ หนึ่งร้อยสี่สิบฟองผ่านไปนะ มันต้องมาสักชิ้นนึงแหละ จริงๆนะ อ่ะเป็นกำลังใจเลย ได้ทำบุญข้ามปีแน่นอนนะครับ สภาพนี้ เตรียมทำบุญรอแล้ว จริงๆ คนที่เขาเปิดกัน ห้าร้อยหกร้อยฟองเขาเปิดได้ไงวะ กูอยากรู้มากเลย โอ้โห เลด น้อง เอาจริงๆนะเว้ย กูไม่ควรเข้ามาตั้งแต่แรกอะจุดเนี้ย เข้ามาทำไมก็ไม่รู้เนี่ย ส่วนในกรอบแชทนี่คือแบบ ขายไม่ออกแน่นอนอะคือ คือได้มาคือ น่าจะต้องเอาไปแจกอะ เออ ถอด เอ้ย ล้างโคลนออก ไก่บี ไม่มีวี่แววเลยนะ อย่างมากสุดก็หน้าเจสันกับหัวมิโนทอร์เนี่ยสองชิ้น นะครับ ไม่มีอย่างอื่นเลยเนี่ย ดูดิ เฮ้ย กูถามจริงเหอะ น้องๆครับ ผมก็ไม่อยากจะบอกอะไรมากนะ ถ้าเป็นไปได้อย่าเปิดเลย ถ้าเป็นไปได้คุณจะเปิดเลย จริงๆ ดูดิ ดูดิ ดูดิครับ กูมาทำอะไรเนี่ย กูถามจริง โอ้โห โอ้โห เกลือจัด เกลือของเท ดูดิ เฮ้ย โอ้โห ต้องขอพรกับสโนว์แมนครับ มีแววสูง อย่างเงี้ย ไข่หนังกึ่ม โอ้โห สิบฟองสุดท้ายครับทุกคน ช่วยนับถอยหลังไปพร้อมกันเลย เก้า แปด เจ็ด นะครับ ถังซัก ถังซักก็ยังพอได้ใช้อยู่ หก ห้า สี่ สาม ไม่มีชื่อขึ้นเลย สอง หนึ่ง ศูนย์ เก็บ ครับ ครับพี่น้อง ครับ อ่ะ ดูเอาแล้วกันนะครับผม สองร้อยฟองผมคงไม่ต้องบอกก็ว่าได้อะไรมาบ้างกันได้ไม่มาเท่าไหร่นะครับ โอ้โห ผมขายอะไรได้บ้างวะ ผมถามจริงนะ เลท โอ้ ลาครับผม ลาเลย กูไม่อยู่แล้ว งอมนะครับ ขออนุญาตปิดคลิปเลยแล้วกันครับผม ได้ตามที่เห็นนะครับทุกคน สองร้อยฟองนะฮะ ถ้าชอบหรือถูกใจฝากกดติดตามช่องให้ด้วยครับผม แค่นี้แหละครับ ขออนุญาตปิดคลิปนะครับผม สวัสดีครับ